สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่น้องแซมก็ได้มะม่วงแช่อิ่มค่ะเพื่อนๆทำมาครบสี่วันแล้วค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆได้น้ำจิ้มกะปิค่ะเพื่อนๆมะม่วงก็จะ ไม่ไม่หวานไม่เปรี้ยวมากค่ะเพื่อนๆกรอบมากกรอบค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ใส่ แช่น้ำปูนใสไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ ก็ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาสละเวลารับชมช่อง ของแม่น้องแซมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามค่ะเพื่อนๆแม่น้องแซมก็จะกลับไปขอบคุณเพื่อนๆเช่นกันค่ะ ก็ อืมไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆก็ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆน้องแซมไม่รู้จะพูดอะไรค่ะเพื่อนๆ ทานมะม่วงค่ะเพื่อนๆมะม่วงแช่อิ่ม กรอบๆ กรอบมากๆค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากค่ะเพื่อนๆพอดีเลยค่ะ อร่อย พอดีแม่น้องแซม ไปตลาดนัดค่ะ ไปตลาดนัดก็ ตลาดนัดร้านแขกค่ะเขามีมะม่วง เปรี้ยวมายกเป็นลังก็สามยูโรได้ สิบสองลูกค่ะเพื่อนๆเยอะมากๆแม่น้องแซมก็เลยเอามาทำแช่อิ่มค่ะเพื่อนๆ พอดีมะม่วง มะม่วงกำลังแก่พอดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้างนอกมีแดดค่ะเพื่อนๆ แดดออกดีมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ไม่เปรี้ยวมากก็พอดีก็ กินเอากินเอาค่ะเพื่อนๆ น้ำ น้ำมะม่วง แม่น้องแซมก็ได้ที่ตั้งขากล้องมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ ขาตั้งโทรศัพท์ ราคาก็ เก้ายูโรเก้าสิบเก้า เซนต์ ก็ สองร้อยกว่าบาทค่ะเพื่อนๆ ได้มาใหม่ อันเก่า ดูอันเก่าของ หลุดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เอายางมัดมัด
Och,
น่าสงสารมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู ทำ ทำยังไม่ได้อะไรเลย เสียไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ได้เอายางมัดเอา
Och,
น่าสงสาร น่าสงสารตัวเองมากค่ะเพื่อนๆ
De poos niet de bek kan.
วันนี้
Zeg dat maar een poos lekker de bek kan.
อย่าเปิดดูค่ะเพื่อนๆใช้จนเสีย จะตัง มี มีไฟ แม่น้องแซมทำเป็นเอาออกยังไงเนี่ย ไม่เอาออก ใส่ได้ อันนี้ก็หมุนได้ แต่มันจะอยู่ดีไหม แม่แซมก็จะเอาโทรศัพท์ อันเก่าใส่ดูค่ะเพื่อนๆ จะอยู่ไหม ตั้ง เอียงประเทศเลยเลยค่ะเพื่อนๆว่าทำไงเนาะ ครั้งแรก ต้องทำให้องศามันเท่ากัน ครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ สองร้อย สองร้อยราคาสองร้อยห้าสิบ ดูขา ปกติแม่น้องเซมก็จะใช้ที่มีขาสาม อันนี้อันเก่ามันหักก็เลย ก็เลย ไปเจอที่ร้าน ขายของ มันตั้งไม่ค่อยดีเขาเพื่อน จะเอียง แต่มันหมุนได้ค่ะเพื่อนๆมันหมุนได้ หมุนอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่น้องแซมเสียบไฟดูค่ะเพื่อนๆ มีที่ ที่เสียบ เปิดไฟดูนะคะเพื่อนๆ มีที่เปิดไฟ เปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆ ดูก็เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงไหนเนาะ โอ้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆมันจะ สว่างแล้วก็จะเบา แล้วก็สว่างจัดค่ะเพื่อนๆอันนี้สว่างจัด มันเปลี่ยนสีได้ค่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนแต่ว่าให้ให้เบาลงแล้วก็ให้ แสงเยอะแสงน้อยค่ะเพื่อนๆ ก็ ก็ดีอยู่ค่ะ มันหมุนได้ดีอยู่ แมงแสบอันเก่าก็เสียแล้วก็เลยต้อง พอดีเลยได้ตัวนี้ถูกค่ะเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบบาท มาเก้ายูโร มีไฟให้ด้วย ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ มันมันก็หมุนหมุนได้เพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราหมุนเยอะก็จะตั้งไม่อยู่ต้องหมุนให้ ให้มัน balance ให้มัน พอดีพอดีกึ่งกลาง อันนี้ก็ปรับ ปรับให้สูงได้อยู่ ให้สูงตรงได้อยู่แต่ต้อง ต้องให้นิ่ง อย่างนั้นก็จะไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆให้อยู่นิ่ง ต้องให้ให้เอียง เอียงมาทางนี้ แม็กเซมก็มารีวิวขาขาตั้งโทรศัพท์ใหม่ค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมารีวิวใหม่ ขาตั้งกล้องใหม่ ทำเพิ่งทำ YouTube มา เต็มๆก็ปี ปีกว่าแต่เปิดมานานแล้วค่ะเพื่อนๆเปิดมาตั้งแต่พศสิบแปด แต่ว่าไม่ได้ทำเพิ่งมาทำตอน สองพันยี่สิบเต็มๆนี่ค่ะเพื่อนๆขากล้องก็เพิ่งซื้อมา ใช้ได้ ปีหนึ่งก็เสียพอดีเลยค่ะเพื่อนๆขาหัก นี่ก็เลยได้ซื้อตัวนี้ค่ะเพื่อนๆเดินไปดูก็เลยเห็น แม็กแซมก็ ใช้ของถูกๆค่ะเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบ เป็นเงินยูโรก็ เก้ายูโร เก้าสิบเก้าค่ะเพื่อนๆ เป็นเงินไทยก็สองร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวแม่แซมก็ แม่แซมเอาอีกอันหนึ่งมาให้ดูค่ะเพื่อนๆ อันนี้ เป็น ที่ติดเอ่อ ที่เอ่อใส่โทรศัพท์มือถือเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่เอาไว้ติดกับ กับแฮนด์รถค่ะเพื่อนๆเอาแฮนด์รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ เป็นพลาสติกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สี่ยูโรค่ะเพื่อนๆ เป็นพลาสติก นี่แม่เอาเซมใส่ให้ดูค่ะ เอาโทรศัพท์เก่ามาใส่ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมันเอียง เป็น เวลาขี่จักรยาน ก็จะ ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่อย่างนี้แล้วมันจะมีตรงนี้ตรง ตรงนี้ก็สอดเข้าไป ติดกับแฮนด์แฮนด์จักรยานค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สมมติว่าสมมติว่าแฮนด์จักรยานค่ะเพื่อนๆตอนนี้เขาก็สอด เขาก็สอดเข้าไปอย่างนี้ สอดเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีรูตรงนี้ค่ะ แล้วจะมีที่ล็อก อันนี้ที่ที่ล็อกเป็นรูๆแล้วก็มีปุ่มตัวนี้ แต่ถ้าจะดึงให้เล็กมันก็มีเหมือนกับเข็มขัดนะคะเพื่อนๆมันเป็นช่องเล็กๆแล้วก็ดึงมาแล้วก็ปิด ปิดตรงนี้ ก็อยู่ค่ะเพื่อนๆตัวนี้ รูตรงนี้ที่สมมุติว่าแฮนด์รถนะคะเพื่อนๆมันก็จะยึดยึดไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ จะยึดไว้อย่างนี้ค่ะ ก็ดีนะคะเพื่อนๆแน่นดีค่ะเพื่อนๆ แมงแซม ถ้าหน้าร้อนก็ขี่จักรยาน เนี่ยชอบขี่ ก็เอานี้ใส่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องถือโยกโยกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใส่ได้ค่ะเพื่อนๆ แม่น้องแซมไปเห็นพอดีเลยซื้อมา ทั้งไอ้นี่สองอันเลยค่ะเพื่อนๆสี่ยูโรค่ะเพื่อนๆ สี่ยูโรโอ้ยจ้ะเหลืออีกหนึ่งเซนก็ห้ายูโรค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เก้ายูโรเก้าสิบเก้าก็สิบยูโร ถูกถูกค่ะเพื่อนๆ ใช้ของถูกๆเอาค่ะเพื่อนๆ ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ ถอด ถอดก็ง่ายใส่ก็ง่าย นี่ที่ล็อก ไม่ไม่หลุดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีที่ล็อกดี ถ้าดึงออกก็ดึงตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ จะมีรูตรงนี้ก็เอาออก ดึง ดึง ตรงนี้ก็ที่ใส่รูค่ะ ง่าย แมงแซมก็พอดีเลยมี เอาไปใส่จักรยาน แมงแซมก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อน ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะเพื่อนๆ ชมแม่น้องแซม รีวิว ที่ติดจักรยาน ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีแต่ความสุขค่ะเพื่อนๆประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเพื่อนๆ คนที่เข้ามารับชม ส่งกำลังใจให้ค่ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องแม่น้องแซมด้วยค่ะเพื่อนๆ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้รับชม ถ้าอันไหนพูดผิดพูด เอ่อพูดตกบกพร่องประการใดก็ ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยถนัดพูดเท่าไหร่แต่ก็พูดได้แต่ว่าก็ไม่ พูดไทยแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ